TidyBot มาแล้วค่ะแม่ หุ่นยนต์ช่วยทำงานบ้านจัดของเป๊ะไม่ต้องพูดซ้ำให้เสียอารมณ์ เบื่อไหมคะกับการเก็บบ้านซ้ำๆเหมือนชีวิตแบบวน loop อะแล้วก็ใครเป็นไหมคะว่าแบบอยากจะตะโกนว่าแบบเธอซักผ้ายังตากผ้ายังเก็บผ้ายังอะไรอย่างเงี้ยอ๋อลืมไปไม่มีเธอ <laughs> แต่ถ้าใครมีเธอเป็นของตัวเองแล้วก็หยุดฟังทางนี้ก่อนนะคะ วันนี้นุ่นขอเสนอแม่บ้าน AI ยุคใหม่นั่นก็คือหุ่นยนต์ที่เข้าใจเพื่อนๆยิ่งกว่าแฟนนะคะ คือขอแนะนำเลยค่ะ ก็คือเจ้า TidyBot เป็นหุ่นยนต์เก็บบ้านแบบสุดเป๊ะที่รับคำสั่งแล้วทำเลย แล้วก็ยังเรียนรู้ความชอบต่างๆของเราได้เลยค่ะ TidyBot นะคะ คือเขาไม่ได้มากับไม้กวาดนะ แต่ว่ามันมีสมอง AI จากสแตนฟอร์ด มีหัวใจเป็นเหมือนแบบโมเดลภาษาขนาดใหญ่ LLM นะคะ ที่เรารู้จักกันเนาะ แบบเดียวกันกับที่ใช้ใน ChatGPT เลยค่ะ แต่ว่าอันนี้คือแทนที่เขาจะตอบคำถามเนาะ แต่ว่าเนี้ยมันคือการตอบสนองของนิสัยแบบของเพื่อนๆเลยได้แบบรู้ใจแบบเว่อร์ๆทุกคน เดี๋ยวลองไปดูนะว่ามันจะมีอะไรบ้างในรายละเอียดของคลิปวิดีโอนี้ค่ะ ภารกิจของ TidyBot ก็คือรับคำสั่งจากคำพูดเนาะ แล้วก็เปลี่ยนเป็นการกระทำ แล้วก็พอทดลองเอาน้องเนี่ยไปทำงานในบ้านจริงๆนะทุกคนก็ยังเป๊ะอยู่เลย คืออยู่ที่ 85% เลยค่ะ นี่ตัวเลขระบุไว้ชัดเจนนะคะ นี่คือระดับที่เรียกว่าฉลาดกว่าคนบางคนอีก ทุกคนคือแบบเลิศเอาจริง คือตัวเลขอะไม่โกหกนะทุกคนเก่งจริงไม่จกตา คือถ้าใครไม่ชอบการจัดบ้านแต่ว่ารักความเรียบร้อยนึกว่า TidyBot นี่แหละคือ soulmate เลยเอาดีๆ ไม่ต้องมีแบบคนมาช่วยนู่นนี่นั่นก็คืออยู่ได้เลย ตัวอย่างภารกิจจริงที่ TidyBot เขาทำได้แบบมือโปรนะคะ ก็เดี๋ยวนุ่นยกตัวอย่างสถานการณ์ละกันนะคะ ก็สถานการณ์แรกเนี่ยก็คือเขาสามารถแยกผ้าเหมือนที่บอกไปแล้วเนาะก็คือแยกผ้าสายแฟร์ได้ ผ้าสีอ่อนตะกร้าสานหรือว่าผ้าสีเข้มไปใส่ในตะกร้าสีขาว ทั้งหมดเนี่ยก็คือแค่ใช้แค่แบบการหยิบแล้วก็วางอะไรเงี้ยจบค่ะ สถานการณ์ที่2นะคะก็เป็นการจัดของขึ้นชั้นแบบมีระบบนะคะ ก็จะมีเครื่องมือชั้นขวานะคะแล้วก็จะมีบล็อกไม้ก็คือชั้นกลางเนาะผลไม้ก็คือชั้นซ้ายนะทุกคนก็คือมันเป็นการเหมือนแบบใช้สูตรหยิบแล้ววางเหมือนกันแบบเป๊ะๆเลยค่ะ มาดูสถานการณ์ที่ 3 กันบ้างก็ห้องนั่งเล่นแบบเรียวๆนะคะ ก็จะมีช้อนส้อมโต๊ะกาแฟถุงพลาสติกกล่องดำทิชชู่ถังขยะกระป๋องถังรีไซเคิลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือกระป๋องก็โดนโยนเก๋ๆแบบที่เหลือวางอย่างนุ่มนวลอะไรเงี้ยก็คือแบบได้เลย สถานการณ์ที่ 4 นะคะ ก็จะมีความหลากหลายเยอะแต่ว่าไม่สับสนเลยนะคะ ก็คือมันจะมีเสื้อผ้าเนาะมีโซฟา มีขนม มีกล่องพลาสติก มีผลไม้กล่องดำมีบล็อกไม้ มีลิ้นชัก กระป๋องเนี่ยก็ไปรีไซเคิลแยกโยนแยกวางต่างๆ ก็คือแบบไม่พลาดเลยค่ะสักชิ้น ใครที่เป็นสายวางไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยเก็บอันนี้ก็คือขอ present นำเสนอวิดีโอเหล่านี้เลยนะคะ TidyBot เนี่ยมาเพื่อเปลี่ยนชีวิตของคนรักความสะอาดเนาะแต่ว่ามีความขี้เกียจนะเอาล่ะคนที่ดูคลิปมาถึงตรงนี้ก็อยากได้ผู้ช่วยแบบนี้หรือเปล่า หรือว่าอยากให้เขามาเป็นสมาชิกประจำบ้านทุกคนหรือเปล่าก็อดใจรอนิดนึงให้เขาพัฒนาให้มันเก่งขึ้นกว่านี้เนาะผิดพลาดน้อยลงกว่านี้นิดนึงระหว่างรอเนี่ยก็คอมเมนต์มาคุยกันเลยค่ะ หรือว่าจะแท็กเพื่อนที่เป็นแบบเราเนี่ยก็แท็กมาได้เลยค่ะ